สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับผมบ่าวนุครับผมว่างเว้นครับผม รอลูกค้ามาซื้อกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้บ่าวนุสิพามาเบิ่งครับผม สาวใหญ่เพิ่นว่ากินได้ว่าซั่นแซ่บว่าซั่นว่า บ่าวนุกับบ้านนี่เคยลองจักเทื่อว่าครับผม ไปเบิ่งสาวใหญ่เพิ่นเฮ็ดอีหยังครับผมไปตามไปดูเรา
คิดฮอดบ้าน
มาเบิ่งครับผม แอบมาเบิ่งสาวใหญ่ครับผม สาวใหญ่เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เก็บผักจ้า
ผักอีหยังนี่ครับผม
ผักยอดมันจ้า
โอ้ อันนี้ยอดยอดมันแก้วบ้านเฮาติเนี่ย
จ้าแซ่
โอ
บๆจ้า
้ โอ้มนเข้าไปหกครั้งนี้เนาะ มนเข้าไปหกครั้งนี้ไป บ่าวนุกับมนเข้าไปอะไรครับผม เดี๋ยวบ่าวนุสิซูมมาให้เบิ่งครับผม เอามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่เด้อ
ยอดงามๆมันอยู่ด้านล่าง
เอา อันนี้บักพริกน้อยบ้านเฮาตัวนี้แหม
จ้า
ฮะ บักพริกน้อยหรือบักพริกไงนี่
พริกหน่อยพริกหน่อย
ใส่เบิ่งด้วยโซยอดดู โอ้พี่น้อง
แกงแซ่บแกงแซ่บ
นี่ ยอดมันแก้วครับผม อ่า ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะพี่นะ ฮะ
ยอดมันบ่
ยอดมันเหรอ บ้านอีสานบ้านบ่าวนุครับผมมันแก้วครับผม ยอดมันแก้วครับผม
ทางเหนือก็ยอดมัน
เอา
ผักยอดมัน
โอ้ผักหมกับมีตัวนี้แหม่ โอ้โหพี่น้องมาเบิ่งบักพริก บักพริกน้อยบ้านเฮาครับผมบักพริกน้อยบักเขือ โอ้บักเขือขาว ปาดโถบ่แม่นของซุ่มยะแต่ตินี่ปลูกอ่ะ
แม่
ปาดพี่น้อง บักเขือขาวบักเขือลายครับผมบ้านเฮาครับผม นี่แหละครับ พี่น้อง ผู้ใดว่างๆครับผมก็ปลูกผักปลูกหญ้าส่ง ส่งขายครับผมรถไทยบ่าวนุครับผม เห็นบ่ครับบักเขือขาว โอ้ดกดกดก ขึ้นงามครับผมบักเขือขาวครับผมขึ้นดกครับ
บอกเรียกงาม
เออบักพริกก็งาม โอ้ทางข้างครับผมเป็นคลองชลประทานเห็นบ่นี่
ยัน
เห็นบ่ครับพี่น้อง บ้านเพิ่นนี่ปลูกเอียงก็ได้พอได้กินครับผมเพราะว่ามันอากาศ อากาศดีเนาะเกาหลีเนาะ ผมนี่ก็สิพาหมุนเบิ่งซะก่อนครับผมโอ้ ปาดพี่น้อง มาดกกระดอกกระเดียแท้
งามเนาะ
ปาดบักพริกอหย่างมาดกกระดอก นี่แหละเพิ่นว่าพริกชี้ฟ้าว่าซั่นว่า ซี้ขึ้นฟ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งในก้นมัน ดกครับผมบอกเลยครับผลยาวอาดลาดครับผม ทั้งพี่กับฮอดทั้งพี่ครับ เบิ่งสาวใหญ่ครับผมกำลังหมุนหัวหมุนสวนครับผมเก็บยอดมัน มือนั่นมือนั่นเก็บไปกินแซ่บตีมือหั่นน่ะ
ติดใจจ้ะ
ติดใจ โอ้คักเนาะ อืม
หลาย หลายโพด
อืมเบิ่งครับผม
ดู ใครไม่มีย่านางก็เอาไปแทนน้ำย่านางได้นะแกงหน่อไม้
เบิ่งครับผม อันนี้บ่าวนุสิบอกผลประโยชน์ครับผมของยอดมันแก้วบ้านเฮาครับ อ่า
อยู่ต่างแดน
อันนี้สามารถเฮ็ดเป็นแทน
หยิบไปยัง
น้ำยานางได้เด้อครับ เด้อผู้ใดอยากแกงแกงหน่อหมอกหน่อไม้ครับผม นี่ยอดมันแก้วบ้านเฮาครับนี่ เอาไปย่องเฮ็ดน้ำยานางได้ครับผมบ่าวนุเคยเฮ็ดเคยแกงมาแล้วครับผม
แซ่บพี่กัน
แซ่บครับผม โอ้สะอ่อนบักพริกน้อ ใหญ่อ้ายเพิ่นปลูกครับผมพูนสุดลูกหูลูกตาครับผมดก อืม บอกเลยว่าดกครับผม ทั้ง
ดินของงามเนาะ
อืมทั้งบักเขือบักพริก เก็บจังไดครับผมสาวใหญ่เก็บจังไดเนี่ย
เอายอดมันนะจ๊ะ
โอ้ครับผม
ทางเหนือเขาก็จะแกงอ่าใส่
เก็บ อืม
ออกเปรี้ยวนิดนึง
อืม
อร่อย
ทางเหนือเพิ่นแกงครับผม แกง แกงส้ม
แกงออกส้มๆเปรี้ยว
แกงออกซีนส้มซีนส้มเขาเอิ้นแม่นบ่
บอไอ้นี่ไม่ใช่ผักปัง
อ๋อ มันสิคล้ายๆแกงผักปังไหม
คล้ายๆกันจ้ะแต่อร่อยคนละอย่าง
อ๋อแต่ว่าบ่าวนุเคยกินเที่ยหนึงแล้วครับผม เกิดได้ใหญ่มาบ่าวนุก็กินอยู่สองเที่ยนี่แหละ แต่ว่าผักหมทั้งนี้เพิ่นก็งามอยู่
ไหนผักขม
นี่เด้ผักหมทั้งนั้นแหละ
อืมผักขม
ผักหมใหญ่เขาเอิ้นผักหม
ผักขมบ่คือบ้านเฮาเนาะ
อ่าผักหมใหญ่ครับผม เพิ่นสาวใหญ่เพิ่นกะ
เสียนเสียน
อืม เลาะหัวเลาะสวนปั่นหัวปั่นสวนเจ้าของครับผม <laughs> นี่ล่ะพี่น้องป้องปายเฮา ผู้เพิ่นไปจังใดมาจังใดเพิ่นก็ปลูกกันไว้ครับ หากินกันครับผม
แบ่งกันกิน
อ่าแบ่งกันกินครับ อืม
ใครมี
อันนี้ก็เป็นถั่วเหลืองติคือถั่วเขียวนี่
ถั่วเหลือง
ถั่วเขียว
ถั่วเขียว
อ่า ตัวนี้เป็นถั่วเขียวครับผม เดี๋ยวบ่าวนูสิพาแกะเบิ่งในครับผม ถั่วหยัง โอ้ ถั่วเขียวครับผม อ่า อันนี้เป็นถั่วเขียวครับผม อ่า หาเบิ่งยากเด้อครับ พี่น้องบ้านเฮา อยู่เกาหลีเพิ่นก็ปลูกกันเป็นฮั้วเป็นสวนอยู่เดะบักถั่วเขียว แต่ว่าบ้านเฮานี่ มีแต่คนเก่าคนแก่เท่านั้นที่สิปลูกอะ คันคนบ่เก่าบ่แก่นี่ปลูกบ่ได้ บอกเลย บ่ฮู้จักซ้ำว่าบักถั่วเขียวถั่วเหลืองเป็นต้นแบบใด มีแต่อันนี้ล่ะครับ อ่า มีรถอีแต๊ก คือบ้านเฮาครับผม เกาหลีก็มีรถอีแต๊กครับผม สูบน้ำ อ่า เวลาใส่เครื่องไปสูบน้ำหดหัวหดสวนครับผม
คือกัน
นี่ล่ะ อ่า วิวบรรยากาศ สุดลูกหูลูกตาครับผมสวนนี่ สาวใหญ่ได้จับจ้องมาโดนแล้ว แหล่งหากินของสาวใหญ่เพิ่น
จะมาหาเช่าที่ <laughs> ทำนา
<laughs>
ทำสวนอ่าพุทรา
เกาหลีมองนี่ว่ามันอาจุมาพอแล้ว ที่ไหนได้ครับผมคนไทย คงไทย
<laughs> คงไทย
คงที่ไหนอ่ะ
คงที่ไหนอะ
คงที่ไหนอ่ะ
คงเชียงรายอะ
คงเชียงรายเหรอ
บ้านอยู่บนลอยอะ
<laughs> บ้านอยู่บนลอย อ๋อ <coughs> บ่แม่นครับผม สาวใหญ่เพิ่นเป็นคน คนเมืองกะ
คนเมืองเจ้า
คนเมืองเจ้าอืม
มาได้อยู่บนดอย
สาวใหญ่พญาเม็งรายครับผมอำเภอพญาเม็งราย อืม พญาเม็งรายนี่อยู่ในอยู่ในในตัวเมืองเนาะเกือบเกือบตัวเมืองครับผม
เลยออกไปเลยออกไป
อืม เลิกไปหน่อยหนึ่งเหรอ
หกสิบโล
อ๋อ <laughs> เลยออกไป
ใกล้
เลยออกไปหน่อยหนึ่งแต่หกสิบโล <laughs> อืม
ใครจะไปแวะได้นะคะ
นี่นะครับ มันก็เป็นตาแซ่บด้วยครับพี่น้องบ่าวนุเคยกินแล้ว บอกเลยว่านี่วิธีการเก็บครับผม นี่หาลางคนก็ใส่มีดหาลางคนเขาก็เด็ดเอา
เยอะเยอะ
รสชาตินี่บ่าวนุว่ามันสิคือยอดผักบุ้ง เวลาขันเฮาลวก
เออแม่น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 
เนาะ
แม่นแม่น
ขันเฮาลวกเฮากิน
แต่อันนี้มันจะมียางหน่อย
อ่า คือลวกแล้วสิคือยอดผักบุ้งเลยบอกเลย ลักษณะเดียวกันเลยรสชาติเดียวกันนั่นแหละ
ทางเหนือก็จะแข็งนะ
อ่า เป็นเป็นคือยังผักบุ้งผักหยังนี่แหละ คันเฮาไปลวกนะ กินกับแจ่วกินกับ
แซ่บ
น้ำปูทางเหนือเพิ่นกินกับน้ำปูเนาะ
เออเออเออ ปลาน้ำพริกปลา
น้ำพริกปลา น้ำพริกน้ำปูไปจั่งซั้นละอ่ะ นี่แหละครับ คล้ายๆกัน
ไป
อืม
พอละ ได้มื้อละ
อืม ได้หลายบ่
ได้มื้อนึงอ่ะ
โอ้ ได้เบิ่งโชว์ให้พี่ให้น้องครับเบิ่ง ป้าดน่าจะได้หลายดอกพี่น้อง สวนนี่บ่แม่นน้อยๆเนาะพุ่น <laughs> เอาบอกพี่บอกน้องเฮาซะก่อนแดดที่ส่องน่ะ อ่ะอำลาพาจากพี่น้องซะก่อน
บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปใหม่นะคะ
ขอฝากกัน พ้อกันคลิปใหม่แน่ว่าซั่น
พอกันคลิปใหม่นะจ้ะ
ช่องใดช่องใด
บ่าวโนคนอุดรจ้ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ